สวัสดีค่ะกระซิบบอกเล่ายินดีต้อนรับนะคะ ท่านใดชื่นชอบรถ Mazda นะคะ รุ่นนี้นะคะ ราคาแบบน่าสนใจมากๆเลยนะคะทุกท่าน Mazda BT-50 Pro ค่ะ สองจุดสอง V ปี สองพันสิบแปด ราคาถูกถูกค่ะทุกท่าน เพียง หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ รถปี สองพันสิบแปด เลยนะคะ ปียังใหม่ค่ะทุกท่าน เอาไปใช้นี่คุ้มค่าเกินราคาเลยนะคะ เป็นราคาตัดเงินสด รถมือเดียวค่ะ ไม่เคยชน เลขไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น โล แคปเปิดได้ กระจกไฟฟ้า พื้นที่ใช้สอยภายในแคปนี่กว้างขวางเลยนะคะ สภาพดีด้วยค่ะ ด้านหลังก็ปูกระบะเรียบร้อย สภาพดีเช่นกัน เรือนไมล์ขึ้นครบ เลขไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน โลโดยประมาณนะคะ แอร์เย็น เพลงดังค่ะ ขับขี่ได้ปกติ เครื่องยนต์ สองจุดสอง ค่ะทุกท่าน เป็นเกียร์ธรรมดา หก สปีดนะคะ สนใจดูรถได้แถวกรุงเทพมหานครค่ะ มีเบอร์โทรของผู้ขายอยู่ใต้คลิป สามารถโทรคุยเจรจาโดยตรงได้เลยนะคะ โทรไปคุยก่อนค่ะ เพื่อนัดวันเวลาล่วงหน้าไปทดลองขับกันด้วย เพื่อประโยชน์ของตัวท่านนะคะ ไม่แนะนำการโอนมัดจำล่วงหน้านะคะ อยากให้ไปเห็นตัวจริงด้วยตนเองก่อนตัดสินใจดีที่สุด แอดมินเพียงนำเสนอเบื้องต้นให้รับชมค่ะ ในวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ